กามนิต วาสิฏฐี ตอนที่ 4 รอนแรมผ่านพนามาเดือนเศษ อาณาเขตของป่าน่าเรียนรู้ ทั้งพืชพันธุ์สมุนไพรต้องใคร่ดู อีกเวทมนต์ดำรงอยู่ในพงไพร หากเจอช้างขวางทางย่างระวัง อย่าเผลอพลั้งเสือซุ่มในพุ่มไม้ อสรพิษต่อดินผินหลีกไกล อย่าไว้ใจใครทักจักใช่คน ได้ศึกษาวิชานักการทูต วิธีพูดสนทนาให้น่าสน การต่อรองประโยชน์ท่านประโยชน์ตน การโน้มน้าวให้ได้ผลดลยินดี ราชทูตท่านเอ็นดูดังบุตรชาย ไม่ดูดายช่วยท่านขมันขมี ทั้งท่วงท่าดังรามงามเข้าที ดุจราชสีห์วัยหนุ่มสุขุมเย็น ราชทูต กามนิตหนุ่มน้อยเอ๋ย เจ้าคงมิเคย เห็นยมุนาคงคา สองสายสองเส้นธารา ไหลบรรจบมารวมกันเป็นสายหนึ่งเดียว แม่ยมุนาสีเขียว ไหลลดคดเคี้ยว จากหัสดินบุรี อีกสายงดงามชลธี ดุจอัญมณี สีเหลืองดังบุษราคัม คือแม่คงคางามล้ำ พรเทพลำนำ จากอุตรหิมาลัย สายน้ำนทีกว้างไกล ไหลสู่จิตใจ สู่ในศรัทธามหาชน สายน้ำที่พาหลุดพ้น นทีมงคล วรรณะกษัตริย์และพราหมณ์ หากเราลัดเลาะไปตาม ไม่กี่ชั่วยาม ก็ถึงซึ่งโกสัมพี